สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ power bank รุ่น จี ซี ห้าสามสอง เอ นะครับ รุ่นนี้มาในขนาดความจุ หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ สามารถจ่ายไฟได้พร้อมกัน สอง พอร์ตแบบนี้เลยนะครับ สามารถชาร์จอุปกรณ์ ยู เอส บี ทั่วไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad Android นะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆนะครับ นี่ชาร์จลำโพงอยู่เห็นไหมครับ ตัวนี้เนี่ยมีหน้าจอแบบดิจิตอลด้วยนะครับ ทุกคน มันจะบอกสถานะของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ภายในครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เวลาที่ power bank วางไว้นะครับ เราอยากเช็คสถานะจะทำยังไงก็กดปุ่มด้านข้าง แล้วก็ดูที่หน้าจอได้เลยนะครับ ตัวนี้มาในรูปทรงเหลี่ยมๆนะครับ เท่ๆเลยนะครับ มีจอให้เรียบร้อยเลย เรามาดูด้านหลังกันนะครับ สเปคที่ด้านหลังเขาบอกว่ามีความจุ หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ จ่ายไฟได้แบบ สอง แอมป์นะครับ ทั้ง สอง พอร์ตเลยนะครับ นี่จ่ายไฟ สอง แอมป์นะครับ ได้ทั้ง สอง พอร์ตชาร์จไฟได้พร้อมกันเลยนะครับ การชาร์จไฟเข้าก็ใช้สายไมโคร ยู เอส บี นะครับ ก็ได้นะครับ ที่เขาแถมมาให้อยู่แล้วในชุด หรือจะชาร์จด้วยสาย ยู เอส บี Type C ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังมีตาสัญลักษณ์มอกนะครับ วันเดือนปีที่ผลิตนะครับ Serial Number นะครับ ทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองวัดไฟดูนะครับ ชาร์จได้ สอง แอมป์จริงหรือเปล่าไปดูกัน เดี๋ยวจะลองเสียบชาร์จกับแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ นี่หน้าจอใหญ่ๆ แบตเตอรี่เยอะๆ แล้วก็ดูว่าเขาสามารถจ่ายไฟออกมาได้เต็มๆ สอง แอมป์ได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่เสียบ ยู เอส บี meter เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบกับแท็บเล็ตตัวนี้เลย แล้วก็ไปดูหน้าจอกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ เขาสามารถจ่ายไฟได้นะครับ สอง แอมป์เต็มๆจริงๆเลยนะครับ ทุกคนนี่ สอง แอมป์นะครับ สเปคนี้แน่นอนเลยนะครับ เป็น fast charge แบบ สิบ วัตต์นั่นเองนะครับ ทุกคน ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ power bank ที่สามารถชาร์จไฟได้พร้อมกันแบบนี้ สอง พอร์ตนะครับ ความจุสูงๆ ถึง หมื่น มิลลิแอมป์แบบนี้นะครับ หน้าตาสวยๆนะครับ พกพาไปไหนก็ง่ายชาร์จอุปกรณ์ ยู เอส บี ทั่วไปได้หมดเลยนะครับ จี ซี ห้าสามสอง เอ นะครับ มีให้เลือก สอง สี สีขาว และก็สีดำครับ สวัสดีครับ